มาเรื่องนาข้าวกันบ้างนะคะ
ครับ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 
มีวิธีปลูกข้าวยังไงให้ได้ผลผลิตดีๆ
มันอยู่ที่ว่าชาวนาแต่ละคนจะเตรียมแปลงปลูกได้ขนาดไหนหลังจากที่คุณเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยมันจะมีตอซังเหลืออยู่ คำหนึ่งที่เกษตรกรเจอก็คือว่าเมาตอซังไอ้นี่กรณีแบบนี้ที่ว่าคุณกำจัดตอซังไม่หมดคำว่าเมาตอซังเนี่ยแล้วคุณไปปลูกพืชเนี่ยต้นข้าวมันจะไม่โตเมาตอซังในที่นี้หมายถึงว่าไอ้ตัวตอซังเนี่ยมันถูก ferment ถูกย่อยด้วยจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนี่แหละย่อยแล้วมันย่อยไม่สมบูรณ์มันจะเกิดแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือแก๊สไข่เน่านี่แหละตรงนี้อยู่ในแปลงปลูกเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปหว่านกล้าหรือว่าไปดำตรงนี้ทำให้ต้นข้าวที่คุณทำใหม่เนี่ยฤดูใหม่เนี่ยมันจะเกิดการไหม้แล้วมันก็จะไม่เจริญเติบโตรากพืชเนี่ยก็จะเสียหายเพราะเกิดจากแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์
แล้วมีตัวช่วยไหมคะ
ที่ดี มีตัวช่วยมีเพราะฉะนั้นหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเราจะต้องกำจัดตอซังวิธีง่ายที่สุดคุณก็ใช้ไอ้ตัวย่อยดีเนี่ยไปฉีดพ่นเข้าไปแต่เกษตรกรเขาจะใช้วิธีหยดหยดติ้ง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 ขณะที่ทำเทือกขณะที่ไถ อะไรเนี่ยแหละแต่ตัวย่อยดีตัวนี้เนี่ยมันจะไปย่อยไอ้ตอซังที่เหลืออยู่ย่อยจนหมดเลยนะแล้วคุณมาปลูกข้าวรุ่นฤดูใหม่มันจะไม่เมาตอซัง แล้วขณะเดียวกันถ้าคุณใช้ติดต่อกันสัก 3-4 ครั้ง 3-4 เที่ยวนะ 3-4 ครอบอ่ะมันสามารถที่จะกำจัดเมล็ดข้าวดีได้ด้วยกำจัดข้าวดีได้ด้วยมันก็จะมีไอ้ตัวย่อยดีตัวนี้มันสามารถที่จะทำให้รากพืชแข็งแรงแล้วสามารถที่จะดูดกินอาหารที่เราหว่านไปได้มากขึ้นทำให้ต้นพืชต้นข้าวนี่แข็งแรงมากเลย
โอเค สรุปนะคะกับคำถามนี้ว่ามีวิธีปลูกข้าวยังไงให้ได้ผลผลิตดีๆ ในคลิปนี้เนี่ยเราโฟกัสเฉพาะการเตรียมก่อนเพาะปลูก อันนี้เฉพาะการเตรียมนะคะ
เตรียมก่อน
ซึ่งรายละเอียดเรื่องของการปลูกข้าวมันมีเยอะมากๆ แต่ว่าคลิปนี้โฟกัสเฉพาะเรื่องนี้อย่างเดียวก่อนนะคะ
เตรียมแปลงปลูก
ใช่ก็แนะนำใช้เป็นตัวย่อยดีนะคะ
ได้อยู่
ในการกำจัดตอซังก่อนที่จะเพาะปลูกในรอบถัดไป
โอเค
แล้วการใช้ย่อยดีต่อเนื่องประมาณ 3-4 ครั้งเนี่ยจะช่วยทำให้รากเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็หาอาหารได้ง่ายขึ้นค่ะ
เขาเรียกว่าไม่เมาตอซัง
อ่า